ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะโอ้เดินทางดี คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ เดินทางแล้วดีจะได้โชคได้ลาภนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังปัญหาสุขภาพ สายตาคอบ่าไหล่กระดูกสันหลัง คุณมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องกังวลใจ ระวังมีปัญหาขัดแย้งกับคนใกล้ตัว ช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนนะคะ กับปัญหาและอะไรหลายๆอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่คุณจะฝ่าฟันมันไปได้นะคะ ช่วงนี้พยายามทำบุญเสริมดวงนะคะ ไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ ไถ่ชีวิตโคกระบือหรือทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะคะ ดีนะคะในช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ เดินทางแล้วดี เดินทางได้โชคได้ลาภนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ จากคนทางไกลนะคะ จะมีคนเดินทางมาหา มีคนคิดถึงนะคะ ระวังมีเรื่องไม่สบายใจ หงุดหงิดใจ มีเรื่องกังวลนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถนะคะ แล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีแดง สีขาวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ หนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าสาม ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ